ก็คิดว่าต้องให้ ในที่ประชุมเนี่ยมาดูกันก่อนว่าเราไม่ต้องการที่จะเอาเงินมากองไว้เราต้องการให้เงินเนี่ยมาพัฒนาเพื่อต้องการจะช่วยเหลือลูกหลานเราที่ว่าเป็นคนที่ดูแลความโทษนะครับที่มีตั้งแต่นายกบอกว่าให้สามเรื่อง นโยบายของท่านคือหนึ่ง เฉลิมฉลอง เฉลิมพระเกียรติเทิดทูนสถาบันแล้วก็ปลูกป่า นี่เป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองคือทุนการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงจบปริญญาตรี การที่สามคือการพัฒนา ซ่อมแซมดูแลของปรับภูมิทัศน์สถานที่ แล้วก็ทำยังไงแล้วแต่ช่วยเหลือ พี่น้องของเราเนี่ยให้มาอาศัยมาครับมาทุกสิ่งอย่างสถานที่นี้ให้ดูแลให้ดีสักสิบปีภาคใต้
ค่ะคิดว่าน่าจะคงที่จะประสบความสำเร็จด้วยดี
ดีครับ
ค่ะแล้ววันนี้คือที่นี่น่าจะเป็นศูนย์กลางของชาวปักษ์ใต้ในส่วนของกทมใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับ
ค่ะ
ขอโทษสุดท้ายหนึ่งว่าคือตอนนี้นั้นพี่น้องชาวปากใต้หรือราษฎรชาวปากใต้เราปรับที่นี่แล้วระยะเวลาที่ต้องทำนี้แค่หนึ่งปีหลังจากนั้นแล้วก็ตอนนี้ทุกๆครั้งนี้จะมีชาวบ้าน ทุกจังหวัดจะมาข้อชายสถานที่ในการพักอาศัยอยู่ ตอนนี้มีมามาเรื่อยๆครับ
ค่ะนะแล้ววันนี้อยากจะขอบคุณน้ำใจที่หลั่งไหลเข้ามาหลายๆฝ่ายหลายๆคนที่เข้ามาช่วยกันยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านที่ได้มาช่วยบิ๊กโจ๊กหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและก็พี่น้องชาวปากใต้ที่ดูแลลูกหลานเราต้องขอบคุณด้วยคุณงามความดีที่ พวกเราได้ทำและก็ด้วยสัตวาจาแห่งคุณความดีนี้ขอทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้พี่น้องของเราชาวปากใต้และทุกทุกทุกสถานที่ทุกทุกภาคมีความสุขมีความเจริญด้วยสัตวาจาแห่งคุณความดีครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับ